กำลังซักผ้า
อาสาต่อสู้กับเซีย เพื่อให้เซียวเฟิงหาโอกาสหนีออกไปข้างนอก
ทำดีๆลูก
โดยแจ็คแข็งแกร่งมาก ยังไงก็ไม่มีทางแพ้อยู่แล้ว
อืม
ในตอนต่อไปนี้ค่ะ
ไม่ต้องยัดก็ได้ มันจะขาด ของน้องแล้วเนี่ย ทำไม่ดีมันจะขาด
อ่ะเริ่มเริ่มใหม่ด้วย
มันยืดหมดแล้ว ตากสิคะ ตากผ้าสิคะ ตากไปเลย วางไว้นี่ก็ได้แล้วตากไปเลยลูก ตากทีละตัว
รีบแข่งดีกว่าเร็วเข้า ปากดีจริงนะ เดี๋ยวจะก็รู้ว่า
อืม
จะร้ายกาจขนาดไหน
ชุดเอก็ต้อง ดูนี่นี่ หนีบพุง
ตักไม้หนีบอันหนึ่งเสื้อตัวหนึ่งสิ โอ้ แย่กว่าน้องอีกนะเนี่ย พัฒนาการยอดแย่
ยกเยที่ไหนแล้ว
เสร็จแล้ว เก็บผ้าเข้าตู้ ตอนนี้กอไผ่กำลังเก็บผ้าเข้าตู้เรียบร้อยมาก